ครับก็สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับผม อยู่ผมครับยอดไทยซิ่งน้อง โอ้วันนี้เรามาหว่านข้าวเป็นวันที่สองแล้วนะ วันนี้ วันที่สองแล้วครับวันที่สองวันนี้มาคันเดียวนะครับอีกคันหนึ่งไปไถครับ วันนี้ลุยเดียวเลย L สามสี่เล็กพริกขี้หนู ตีดินเหนียวเหนียวฝืดฝืด สบายชิวๆนะครับ ไม่ต้องไปลงไปเร่งเครื่องอะไรมากมายครับขอให้ลอตเตอรี่หมุนล้อหมุนก็จวดเลยพี่น้อง ปั่นช้าปั่นเร็วครับสู้ปั่นช้าไม่ได้ครับปั่นช้าประณีตกว่าครับนี่ ปั่นช้าปั่นเร็วก็มีก็สิทธิ์เหมือนเดิมนะครับเพราะเราไม่มีงานอะไรเยอะแยะขนาดนั้นทำแต่ของตัวเองนะครับ รับจงรับจ้างไม่รับ ไม่ทำครับ ทำให้ของตัวเองเสร็จจะได้รีบไปใส่ปุ๋ยมันนะครับผม มันก็แซมยังไม่เสร็จนะ วันนี้ก็ตีประมาณห้าไร่ครับวันนี้ ลุยประมาณห้าไร่ ดินก็จะอืดๆนะครับบิงนี้โอ้คนไถยากๆนะครับเนี่ย ดินไถยากๆเหนียวๆนี่โอ้ติดล้อนี่เวลามันแห้งโอ้ปั่นไปนี่ดินงามนะครับพี่น้องดินสวยมากเลยนะถ้าตีละเอียดละเอียดนะ จะหนักจะเต็มมาเลยครับวันนี้ ขับโดยพี่ดอกรักนะครับผมคนขับยังโสดนะครับคนขับยังโสดใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ ก็ช่วยกันไปกันมานะครับนี่ ให้พี่ดอกแกปั่นครับส่วนผมก็พ่นแล้วก็ ทำงานแลกกันนะครับแต่ผมก็พ่นยาให้แกครับพ่นยาข้าวยาอะไรก็ แล้วก็เกลือนกันเอาเลยครับพี่น้องช่วยกันนะครับ สับกับเปลี่ยนหน้าใกล้กันครับ ไม่ได้พ่นยาไปเป็น ปั่นได้นิ่มนะครับพี่น้อง ปั่นแบบนี้ครับ ขับรถอย่างนี้นี่ ใช้ไปร้อยปีไม่พังนะครับ ขับอืดๆมาก ขับสไตล์ชิวๆครับนี่ จะเร็วจะช้าก็มีค่าเท่าเก่านะครับสิทธิ์เหมือนเกิดเหมือนกันนะครับ ปั่นสูตรเดิมครับ ปั่นลายยาวปั่นลาย ปั่นปั่นลายยาวปั่นลายตัดสองรอบคือไล่มุมเก็บมุมก็ขึ้นเลยครับ คือครบสองรอบจบครับผม ไปแล้วไปวิ่งที่สองครับเนี่ย วิ่งสองก็เริ่มครับเนี่ยมาเสร็จเมื่อกี้ครับ ตัวนี้อย่าไปคิดเยอะครับทำนา หว่านข้าวงอกมาน้ำข้าวใส่ปุ๋ยจบครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเจ้ารถไถซิ่งครับเดี๋ยวไปหว่านข้าวต่อครับ ปั่นนิ่มๆนี่แต่เร็วนะพี่ดอกเรา